ไฮโซดังรับเอมิลี่ลูกของซาร่าเป็นลูกบุญธรรม จากที่เราทราบกันดีนะคะว่าซาร่าคาซิงกินีมีลูกสองคน คือน้องแม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่ ซึ่งพูดถึงน้องเอมิลี่นะคะก็เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก และสวยได้คุณแม่จริงๆค่ะทำเอาพี่ๆแฟนคลับหลงรักหัวปักหัวปั๊มเช่นเดียวกับผิง สุภาวดีทับมาลัยไฮโซสายบุญที่ผูกพันกับน้องเอมิลี่ตั้งแต่เด็กๆค่ะและปัจจุบันไฮโซผิงก็ได้รับน้องเอมิลี่เป็นบุตรบุญธรรมแล้วค่ะ โดยไฮโซผิงได้เปิดใจว่าตนเจอกับซาร่าตั้งแต่ยังท้องน้องเอมิลี่ พ่อของน้องเอมิลี่ที่เป็นนายแบบตนก็รู้จักตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับซาร่า ครั้งแรกที่เห็นน้องเอมิลี่ก็หลงรักน้องเลย ถูกชะตามากๆ รู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูก เอาทั้งชุดและทองไปรับขวัญส่งเสื้อผ้าของใช้ต่างๆให้น้องอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ด้วยความที่ไฮโซผิงอยากมีลูกสาวมานาน ชอบเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะลูกครึ่ง เพราะเธอมีแต่ลูกผู้ชาย เลยขอรับน้องเอมิลี่เป็นบุตรบุญธรรมค่ะ ซึ่งซาร่าก็โอเคไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ